โอเคครับ สวัสดีครับพบกับคงคิดครับผม คลิปที่แล้วเราบอกว่าคนไหนนะลูกเพจคนไหนมาคอมเมนต์กดไลค์เยอะสุดรับเสื้อตัวนี้ไปเลย
ก็ได้นะครับ1,000
โอ้ขอบคุณครับ
เป็นไงมั่งรู้สึกยังไงเวลาซื้อของปลอมมาใส่เนี่ย
ผมไม่รู้จริงๆ
มึงกดมา2ตัวไม่เอาอีกตัวลงมาโชว์ด้วย
ไม่เอาตัวนั้นเจ็บกว่านี้อีก
ไหน
ดูมาดูว่าเรามีวิธีการแจกยังไงนะฮะ
กดจอใหญ่กดจอใหญ่ ใครกดไลค์เยอะที่สุด
ส่วนมากไม่มีแต่พวกแบบพวกพี่ขายเสื้อมือสองอะ
มาฝากร้าน
ฝากร้าน
เก็บตังค์ไหมเก็บตังค่าโปรโมท
โอ้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีฝากกันมาก็ได้ ใจดีปะ
ใจดีครับ
ใจดีจริงกูอะบอกเลย
แล้วมึงอ่านคอมเมนต์มึงชอบคอมเมนต์ไหน
ถ้าลุงไม่หยุดผมจะไปจุดเผาสภาที่ไม่เอาโอ้โหเข้าตามพอดีเลยโอ้ยคนนี้เว้ย53ไลค์เลย
อ่ะมึงกล้าซื้อป่ะเขาบอกของเขาของแท้
ไม่ซื้อแล้วลายเนี้ยไม่ไหวแล้วเจ็บจริง เมื่อกี้คือ53ใช่ป่ะ
ไอ้ลายเมื่อไอ้ตัวเมื่อกี้เหมือนมึงกับของมึงเลยป่ะ
เหมือนของกูเลย แต่ตรงนี้ไม่เหมือน นี่กางเกงป่าเบิร์ดสวยสุดครับอยากได้อ่าฮะ
แจงเก่งวะ
เอาอีกแล้ว
แจกข้าวกางเกงในพี่เบิร์ด
เกงในเหรอ่ะ มันจะเหลืองๆหน่อยนะ เอาแล้วต้องมาใส่ให้ดูด้วยนะ
เราต้องมาใส่ให้ดูด้วยนะ
สีขาวอ่ะเหลืองๆหน่อยอ่ะ
นี่เลยนี่คนนี้
คนนี้คนหนึ่ง
64ไลค์ ไหน
อยากได้เอาไปขายต่อ
เอามาเด็ก โหเด็กอยู่เลย
เอาเดให้น้องไปทำทุน
มาเดโทรหามันเด
มีรูปนู้นด้วย มึงโทรเลยเหรอ
โทรเลย
เอาไม่รับสาย
เอ้ยอะไรวะโคตรติดเลย
หรือไม่แจกไหมเก็บไว้ใส่เองแม่ง
บ้ามันจะผิดกฎหรือเปล่า
เฮ้ยไอ้ขี้เหรอนะ
ไหนอะขี้เอาอย่างขี้แก
ที่ต้องมาบอกด้วย
แจกคนนี้ไปแล้วกันนะ น้องคนนี้ไปแล้วกันนะ น้องนนท์นะ
เดี๋ยวติดต่อน้องก่อน ถ้าติดต่อน้องไม่ได้ทำไง
ก็แจกคนที่สวยที่สุด
ถ้าไอ้นี่ไม่เอา เท่ากับว่ามึงจะหาคนที่สวยที่สุด
ใช่
พี่เก๋อยากได้
พี่เก๋อยากได้อะไปขอในห้องน้ำเลยปะ พี่เก๋ พี่เก๋อยากได้เสื้อจริงเหรอ เออ เปิดหน่อยดิอยากคุยด้วย เร็วเสร็จยังอ่ะ เร็วๆดิ
ไม่แจกแล้วไม่แจกแล้วไม่แจกแล้ว
ไม่แจกแล้วไม่แจกแล้วพอแล้วขี้เกียจแล้วดูเหี้ยจังเลย
ประเด็นคือเดี๋ยวที่ประตูพังเดี๋ยวไม่มีขี้ เดี๋ยวไม่มีห้องน้ำขี้
ก็แจกน้องคนนี้ไม่ได้รอเขาติดต่อกลับมา
เดี๋ยวเราติดต่อน้องคนนี้คุณอะไรอะสิทธานนท์
น้องนนท์นะ สิธานนท์
สิตานนท์
โอเคเดี๋ยวผมติดต่อไปยังไงได้ก็ฝากน้องถ่ายรูปมาให้ด้วยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยขอบคุณครับผม
ครั้งหน้าวัยรุ่นตัวเถามีอะไรมาแจกอีกก็ติดตาม
เอ้ยเรื่องอาหารเนี่ยมีพวกแบบ SME เขามาเขาเรียกว่านะ
เอ้ยเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าวัยรุ่นตัวเถารีวิวฟรีเลย
ฟรีเลยเหรอ
ฟรีเลย
พวกอาหารอะไรนี้ได้หมดทุกอย่าง
ใครทำธุรกิจเอาระดับเล็กๆนะย่อยๆนะ รีวิวฟรีแต่รีวิวตามใจเรานะ
ถือว่าช่วยกันแล้วกัน
ฝากร้านได้ใต้คลิปเลย
โอเคครับ
ใครมีร้านอะไรฝากร้านใต้คลิปไว้ก่อน
เดี๋ยวเรามาเลือกอีกทีว่าอยากกินอะไรนะส่งกันมาโอเคยังไงก็ขายอะไรก็เม้นต์มานะจ๊ะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่
เก่งไม่เคยใส่
ลำพาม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 